เฮ้ยดูนั่นดิ ฮะ ไหนอะไม่เห็นมีเลย เฮ้ยนั่นไงมาอีกแล้วอะ เฮ้ย อะไรของแกน่ะโจ
อาโจอาเตเต้ก๋วยเตี๋ยวได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปเอาให้เอง หา เดี๋ยวนี้เฮียเพ้ง ให้ก๋วยเตี๋ยวน้อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ นั่นดิทำไมเฮียเพ้งทำอย่างนี้นะขายแพงเกินไปแล้ว รู้แล้วเราถ่ายลงโซเชียลดีกว่าว่าเดี๋ยวนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยว40 บาทได้แค่นี้เองอะ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในชุมชนประชาธรรม เพื่อนๆดูครับ ก๋วยเตี๋ยว40 บาทมีแต่เส้นกับผัก
ไม่น่ากินเลยแพงเกิน
ไปกินข้าวแกงกันดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ
ให้น้อย ลองไปกินก๋วยเตี๋ยวท้ายซอยมีลูกชิ้นด้วย
แถวนั้นคงแพงเหมือนกันทุกร้าน
ฮะ
เออหมวยเอ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยป้าว่าร้านเราคงต้องปิดเร็วๆนี้แน่เลยอ่ะ ลูกค้าประจำหายหมด
<laughs> ทำไมเขาต้องว่าร้านเราแบบนี้ด้วยอะป้า
นั่นสิป้าทำก๋วยเตี๋ยวทุกชามเหมือนทุกครั้ง ดันมาว่าร้านเราขายแพงเกินไปรูปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ทำไมต้องทำมันอย่างเนี้ยป้าหมดกำลังใจ
เออ เอ้ย เฮียเพ้ง ผมขอโทษครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นความผิดของผมเองครับ วันก่อน ผมแอบกินหมูชิ้นของเต้เต้ พอเต้เต้สงสัย ผมเลยโกหกว่าเฮียให้น้อย แล้วก็ไลฟ์สดในโซเชียล เพื่อกลบเกลื่อนความผิด ผมแค่ทำเล่นสนุกสนุกไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลยเถิดขนาดนี้ ผม ขอโทษครับเฮีย
ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ มันกระทบคนอื่นโดยเฉพาะโซเชียลเนี่ยมันไกลแถมบิดเบือนง่ายมาก แต่ก็ยังดี ที่กล้ายอมรับความผิดนะ คนเราเมื่อทำผิด สิ่งสำคัญคือความรู้ตัว และกล้ายอมรับผิดกับตัวเองและผู้อื่น ถ้าให้ดีควรลงมือแก้ไขให้ถูกต้อง และก็อย่าทำอีกล่ะอาโจ เฮียให้อภัย
ถ้าตามกฎหมายเนี่ย อาจจะมีโทษทางอาญาเรียกว่าการหมิ่นประมาทเลยนะ
หอทำไมถึงเป็นเรื่องหมิ่นประมาทล่ะครับ ผมแค่ถ่ายคลิปสนุกสนุกไม่ได้มีเจตนาร้ายครับ แล้วหมิ่นประมาทคืออะไรครับ
อ่ะ ดูนี่ การหมิ่นประมาทก็คือการใส่ร้ายผู้อื่น บางครั้งคำหมิ่นประมาทก็ไม่ได้เป็นคำหยาบ แต่เป็นการใส่ความถึงบุคคลที่3ทำให้เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ด้วยการโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ภาพวาด ภาพระบายสี ภาพยนตร์ ภาพตัวอักษร หรือแบบที่นายถ่ายคลิปลงโซเชียล ก็เข้าพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เต็มๆ มีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะ จะมาอ้างเสรีในการแสดงความเห็น หรือทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ได้นะ โดนเต็มๆ
โอ้โห ความผิดร้ายแรงเลยนะเนี่ย <laughs> ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว ว่าแต่ร้านของเฮียเพ้งจะต้องปิดจริงๆหรอครับ
ผมไม่อยาก ให้ร้านของเฮียต้องปิดลง
ถ้าคนยังเข้าใจผิดอยู่ ไม่มากินก็คงต้องปิด
นายก็ทำให้คนเขารู้ความจริงด้วยวิธีเดิมสิ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสารภาพความผิด ที่จริงแล้ว เฮียเพ้งไม่ได้ให้ก๋วยเตี๋ยวน้อยลงหรอกครับ แต่วันนี้ผมเองแหละ ที่แอบกินก๋วยเตี๋ยวของเพื่อน ผมไม่คิดว่าการไลฟ์เพราะความสนุกขำๆจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเฮียเพ้งได้ขนาดนี้ <laughs> ผม ขอโทษจริงๆครับ <laughs> รีบกลับมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรอากงกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับจากเมืองจีน กินอิ่มจนจุก รีบมากินก่อนที่แกจะขายดี จนต้องรอคิวยาวนะครับ
ลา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  ลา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 
อ๋อนี่ ฮะ <laughs>
<laughs>
ได้เวลาหาคนเพิ่มแล้ว
การหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาคือการใส่ความเพื่อให้คนทั่วไปได้รับรู้ เช่นการปิดประกาศลงหนังสือพิมพ์ ใช้ไมโครโฟนออกอากาศทางวิทยุ โทรทัศน์ หรือโพสต์ข้อความทางสาธารณะแบบโซเชียลมีเดีย มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท คดีหมิ่นประมาท ผู้เสียหายต้องร้องทุกข์กับตำรวจภายใน 3 เดือน คู่กรณียอมความ ถอนคำร้องทุกข์ และถอนฟ้องได้